ยับคาบ้าน Battlefield หก ทุบสถิติผู้เล่นมากที่สุดตลอดกาลบน Steam แซงหน้าคู่ปรับเก่าอย่าง Call of Duty ทันที สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Now Hot News อยู่กับผม อ้น ผู้ที่จะมาบอกเล่าข่าวสารวงการเกมให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ สำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวอื่นไปไม่ได้นะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับ Battlefield แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าน่าดีใจกับซีรีส์นี้ไม่น้อยนะครับผมกับการทุบสถิติผู้เล่นสูงสุดไปแล้วนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าการรอคอยอันยาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว Battlefield หก ได้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ และทันทีที่ตัวเกมเปิดให้บริการ เหล่าผู้เล่นทั่วโลกต่างกระโจนเข้าสู่สนามรบสุดเดือดอย่างไม่รอช้ากันเลยทีเดียว เพียงไม่นานหลังเปิดตัวเกมภาคใหม่ล่าสุดจาก อี เอ ก็ทำลายสถิติยอดผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดของ Call of Duty ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยข้อมูลบน SteamDB พบว่า Battlefield หก สามารถขึ้นอันดับ สอง ของตารางยอดผู้เล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยจำนวนผู้เล่นพร้อมกันถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ คน แซงหน้าเกมระดับตำนานอย่าง Dota ทู และตามหลังเพียง Counter Strike สอง เท่านั้น และที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ จำนวนผู้เล่นของเกม Battlefield หก ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่ refresh หน้า SteamDB จะมีผู้เล่นเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่น คน และถ้าตัวเลขยังพุ่งขึ้นต่อไปแบบนี้ภายในไม่ถึงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Battlefield หก จะสามารถทำลายยอดผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดเป็น สอง เท่าของ Call of Duty ที่เคยทำสถิติไว้ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คนได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ Battlefield หก ก็ยังทำลายสถิติของตัวเองในช่วง Open Beta ซึ่งเคยทำได้สูงสุดที่ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนไปแบบขาดลอย เรียกได้ว่านี่คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของแฟรนไชส์ระดับตำนานอย่าง Battlefield ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขระดับมหาศาลที่ผู้เล่นใหม่ได้เข้ามาลอง และชวนเพื่อนๆมาร่วมทีมถล่มสมรภูมิไปด้วยกัน สำหรับใครที่อยากร่วมสมรภูมิแห่งความโกลาหลและวุ่นวายนี้ Battlefield หก วางจำหน่ายแล้วบน pc Steam อี เอ App และบนคอนโซล PlayStation ไฟว์ Xbox Series X S สำหรับข่าวนี้ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าทำผมตกใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะ ที่ได้เห็นทั้งความพยายามอย่างเต็มที่ของทีมงานที่จะกู้ศรัทธาของแฟนๆให้กลับมาอีกครั้งนะครับ และต้องบอกว่าครั้งนี้พวกเขาทำสำเร็จครับ โดยทั้งหมดนี้ก็เป็นเสมือนรางวัลของความพยายามของการรับฟังเสียง และความต้องการของผู้เล่นที่ส่งผลให้ผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่กลับมาศรัทธาและพร้อมใจกันมาลงสมรภูมิสุดวายป่วงในครั้งนี้นั่นเองครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้าง มาแบ่งปันกันได้นะครับผมที่ในกล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ และก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังช่วง Now Hot News มาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ และรวมไปถึงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กน้องใหม่นะครับโดยการกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆผู้ฟังทุกท่านได้มารับฟังและอัปเดตข่าวสารวงการเกมไปด้วยกันนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นข่าวอะไรบ้างก็ขอให้ติดตามรับชมกันในช่อง Now Loading นะครับสำหรับวันนี้อ้นต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ